ตารางแพ็กเกจพร้อมโปรรายเดือน ตารางแพ็กเกจลิขสิทธิ์ไซส์ S ซื้อลิขสิทธิ์ครั้งเดียว สร้างรายได้ตลอดไป รับ 1 กระเป๋า รายได้ 5,000 บาทต่อวัน ค่าลิขสิทธิ์ 1,313 บาท ค่าโปรรายเดือน 175 บาท รวมค่าจัดส่งค่าซิมอยู่ที่ 1,598 บาท ตารางลิขสิทธิ์แพ็กเกจไซส์ M ซื้อลิขสิทธิ์ครั้งเดียว สร้างรายได้ตลอดไป รับ 3 กระเป๋า รายได้ 15,000 บาทต่อวัน ค่าลิขสิทธิ์ 3,423 บาท ค่าโปรรายเดือน 175 บาท รวมค่าจัดส่งและค่าซิมอยู่ที่ 3,708 บาท ตารางแพ็กเกจลิขสิทธิ์ไซส์ L ซื้อลิขสิทธิ์ครั้งเดียว สร้างรายได้ตลอดไป รับ 7 กระเป๋า รายได้ 35,000 บาทต่อวัน ค่าลิขสิทธิ์ 7,643 บาท ค่าโปรรายเดือน 175 บาท ค่าจัดส่ง ค่าซิม อยู่ที่ 7,928 บาท ตารางแพ็กเกจลิขสิทธิ์ไซส์ XL ซื้อลิขสิทธิ์ครั้งเดียว สร้างรายได้ตลอดไป รับ 15 กระเป๋า รายได้ 75,000 บาทต่อวัน ค่าลิขสิทธิ์ 16,083 บาท ค่าโปรรายเดือน 175 บาท รวมค่าจัดส่งและค่าซิมอยู่ที่ 16,368 บาท